แต่ก็สำเร็จลุนโดยการรวมใจไปในการกรวดน้ำไปให้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในการกรวดน้ำเพื่ออุทิศไปให้กับผู้ที่ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้ว เป็นญาติพี่น้องของเรา ที่ ล่วงลับไปแล้ว นี่มันมันสำเร็จอยู่ที่จิตใจ มีความตั้งใจดีอะไร ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านและที่มี ความตั้งใจ มีความปรารถนาดีมีความ คิดที่ดีด้วย ถึงเป็นปกติ ญาติพี่น้องของเราล่วงลับไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะให้ ทำได้นอกจากว่าทำบุญอุทิศไปให้เนี่ย เรานึกขึ้นมาได้เมื่อใดมีความพร้อมเมื่อใดเราก็ทำบุญเล็กบุญน้อยบุญก็เหมือนกันแหละไม่ต้องรอว่าทำบุญอะไรใหญ่เลยแบบนี้ เพราะนั้น เราอย่าไปดูหมิ่นดูแคลน บุญเล็กๆน้อยๆไม่ได้นำบินโตไปที่วัดใกล้อะไรแบบนี้ก็ยังเป็นเรื่องดีที่ดีแต่ก็ได้ ไหว้เป็นสังฆทานหรือว่าไหว้เป็นการแล้วก็กรวดน้ำอุทิศไปให้โดยเฉพาะวันพระกันไหม ทำบุญก็ได้กับเราแล้วแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศไปให้กับ ญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามในทางพระพุทธศาสนา วันนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพและทุกๆท่านและก็ขอบุญกุศลนี้จนถึงคุณซึ่งถึงดวงวิญญาณของคุณแม่เอิ้มตามบุญได้แล้ว
โอ้ยาคง
โอ้มูจาพงกับเด็กชายเออนายนิรุตวันเกิดนะ อ่าก็ขอให้ ท่านได้รับทราบที่ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานในความบุญอุทิศไปให้แล้วในวันนี้ก็จงมีความสุขตามกติวิสัยในภพนั้นๆก็บุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้จงเป็นปฏิพรย้อนกลับไปสู่ท่านเจ้าภาพและบรรดาญาติโยมทุกท่านที่มารวมบุญรวมกุศลโดยให้ปราศจากซึ่งความทุกข์ปราศจากซึ่งความโศกปราศจากซึ่งโรคภัยไข้เจ็บอันตรายต่างๆอย่าได้บังเกิดมี ขอทุกท่านเจริญไปด้วยพรสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุที่ยืนยาววรรณะขอให้มีผิวพรรณที่ผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปพละขอให้มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสี
เลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พ ลัง อายันจะโก ทักขินาทินนาสังฆังมิสุปฏิทิตาทิคารัตตังหิตายาสถานาโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุจจาจักตังอุลาราบาลัญจะภิกขุนามโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอานาปกันติ ภวะโตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ